คลิปนี้นะครับจะทำการเปลี่ยน ตัวขั้วแบตเตอรี่ขั้วลบนะครับ สามารถ สามารถตัดตัดไฟได้แค่หมุน on กับ off นะครับ เวลาเราจะถอดขั้วแบตเตอรี่ขั้วลบนะครับ เราก็ไม่ต้องยุ่งยากนะครับ แค่หมุน on กับ off นะครับ สั่งมาจาก Lazada นะครับ ไม่ถึงร้อยนะครับ Lazada Shopee โอเค ติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับ สามารถปิด on off ได้ตรงนี้เลยนะครับ on บิด on นะบิดไปทางขวานะครับ off ก็คลายออกนะครับ เวลาเวลาเราจะถอดขั้วลบเราก็ไม่ต้องถอดนะครับ แล้วก็หมุนตัวนี้คลายออกนะครับ ก็สะดวกสบายนะครับ เวลาเราจะถอดขั้วแบตเตอรี่ขั้วลบนะครับ ก่อนจะซ่อมอะไรนะครับ เกี่ยวกับระบบไฟก็ต้องถอดขั้วลบทุกครั้งนะครับ ต่อไปก็แค่มาบิด บิด off นะครับ ก็ก็สะดวกดีนะครับ สะดวกสบายไม่ต้องถอดขั้วแบตเตอรี่นะครับ แค่ไม่ต้องถอดขั้วลบนะครับ ก็แค่ใช้มือบิดนะครับ